อันนี้เรามาแข่งกันที่สระว่ายน้ำศูนย์กีฬาโรงเรียนพาณิชย์ราชดำเนินนะครับ เบมแล้วเบม ไปแล้วพง
Bm and Porsche.
สวัสดีครับผม นี่วันนี้พี่เบมมาแข่งว่ายน้ำอีกแล้วครับ นี่สปรินเตอร์ครั้งที่ 4 นะ อันนี้เรามาแข่งกันที่สระว่ายน้ำศูนย์กีฬาโรงเรียนพาณิชย์ราชดำเนินนะครับ ตรงแถวสาย 3 นะ นี่เป็นสระ25 เมตรนะ ด้านโน้นเป็นสระเลย นี่เรามารอแล้วครับ วันนี้พี่เบมมีแข่งทั้งหมด 8 รายการนะ แต่ว่าแข่งเดี่ยวอ่ะ 5 รายการนี่ ก็จะคือ 4 ท่าแล้วก็อีกอันนึงเป็นฟรีสไตล์ 50 เมตรนะครับ แล้วทีเนี้ยอีก 3 รายการพิเศษคือเป็นผลัด 3 ท่า ผลัด 2 คนนะ ท่าละ 25 เมตร ก็จะเป็นทั้งหมด 8 รายการนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้พี่เบมจะทำได้คะแนนดีหรือเปล่าเนาะ เนี่ยให้พี่เบมไปดูก่อน ให้พี่เบมไปดูเพื่อนๆก่อน นี่เขามีทั้งหมด 12 ถ้วยเนาะวันนี้ และรุ่นพี่เบมมีกี่คนนะวันนี้
23
23 คนเองนะ <laughs> ไม่เยอะมากครึ่งต่อครึ่ง มี 12 ถ้วย แต่จริงๆอยากให้พี่เบมได้ถ้วยสัก 1 ใน 5 เนาะไม่รู้จะทำได้เปล่านะ เดี๋ยวต้องรอดูนะนี่เดี๋ยวให้พี่เบมไปรอลงทะเบียนท่าแรกนะครับ เป็น ผีเสื้อ 25 เมตรนะครับโอเคไป พี่เบมลงแล้วนะครับ หมวกเขียวลู่ 2นะผีเสื้อ 25 เมตร
Check your mark.
ทีที่ 23 ลู่ที่ 1 วัธิกรมหิดลสารยา
เบมแล้วเบม
ลู่ 2 กัญญวัฒน์เลิฟสวิม
เบมแล้วเองเบม
ไทยทา เพชรเกษม 3 ลู่ 4 วรรณสิงห์
เบมเข้าที่ 1 นะ
5 นัทภูริมหิดลสารยา
18.67 นะครับพี่เบม พี่เบมลงแล้วครับ กรรเชียง 25 เมตร หมวกเขียวลู่ 4 นะ
Check your mark.
ทีที่ 23 ลู่ที่ 1 กิตวัน ว่ายน้ำประจวบคีรีขันธ์ ลู่ที่ 2 วรรณสิงห์ ทวีวัฒนา ลู่ที่ 3 ไทยทา เพชรเกษม 3 ลู่ที่ 4 ณัฐภูริ
พี่เบมฟาวหรือเปล่า
มหิดลสารยา ลู่ที่
21.68
5 วัธิกร มหิดลสารยา
ไม่รู้ฟาวหรือเปล่า นี่พี่เบมจะมาลงทะเบียนรายการต่อไปเป็นกบ25 เมตรนะครับตะกี้พี่เบมว่ายกรรเชียงอ่ะ เกือบฟาวนะแต่ว่าจังหวะคือตรงกับเสียงปิ๊ดพอดีแล้วก็ตะกี้ที่พี่เบมว่ายได้ที่2อ่ะพี่เบมได้เข้าเป็นที่1นะ เพราะว่าคนที่ได้ที่1อ่ะเขาฟาวครับฟาวคือเขายืนอยู่เหนือผิวน้ำ
Take your mark.
เขายืนอยู่ตรงแท่นปูนนะก็เลยฟาวออกตัวฟาวไปเลยโอเคไปเดี๋ยวพี่เบมไปลงกบ25 เมตรครับไปลงทะเบียนก่อน พี่เบมลงแล้วครับหมวกเขียวลู่3นะกบ25 เมตร
Take your mark.
ทีที่23
เบมแล้วเบม
จัญญวัฒน์เลิฟสวิม ลูที่2
เบมแล้วอีกเบ
ทวีวัฒนา
ม
ลูที่3ไทยทาเพชรเกษม 3ลูที่4ณัฐภูริมหิดลศาลายา
เบมแล้วอีก
ลูที่5วัธิกรมหิดลศาลายา
พี่เบมได้ พี่เบมที่1นะ2274ครับ พี่เบมลงแล้วครับฟรีสไตล์25 เมตรหมวกเขียวลู่1นะ
Take your mark.
ทีที่24 ลูกที่2จตุพัฒน์เพชรเกษม3ลูกที่3อัศ
เบมแล้วเบม
ลูกที่4ภูริชมพูลูกที่5
เบมแล้ว
ว่ายน้ำแก่กอง
โอ้พี่เบมน่าจะที่3แล้ว พี่เบม16.97ที่3นะครับ นี่ตะกี้ฟรีสไตล์พี่เบม25 เมตรได้ที่3นะแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าเวลาพี่เบมดีขึ้น ใช่ได้ที่3 16 กว่าตะกี้เนาะ ไม่เป็นไรที่3ก็ยังดีถือว่าเวลาเราดีขึ้นเราได้พัฒนาของเรา เราต้องไปซ้อมให้หนักขึ้นอีก ไป พี่เบมมาลงรายการเดี่ยวรายการสุดท้ายนะครับฟรีสไตล์50 เมตร หมวกเขียวลู่3นะครับ
Take your mark.
ทีที่23ลูกที่1ภูริพัฒน์
เบมแล้วเบม
ติงเว ลูกที่2วรรณสิทธิ์ทวีวัฒนา ลูกที่
เบมแล้ว
เพชรเกษม3ลูที่4ณัฐภูริ มหิดล
ได้แล้วกลับตัวก่อนแล้ว
ลูที่5
เร็วน้อยเร็วน้อย
เบมแล้วอีก
น้องกายควบเลยน้องกาย
เบมแล้วอีก
น้องกายไล่เลย
เบมแล้วอีก
ทันแล้วกายทันแล้วกายเร็ว
เบมแล้วอีก
ไป
38 48
นักกีฬาสายเล็กลูก
นี่พี่เบมมาจะมาลงรายการผัดแล้วนะครับ เป็นผัดอะไรก่อนนะพี่เบมฟรีสไตล์25เนาะนี่พี่เบมมาผัดกับน้องพูนน้องพูน สู้ๆผัด2คนนะครับ25 เมตร คนละ25 เมตรฟรีสไตล์25เดี๋ยวรอลงทะเบียนก่อนนะ ทีมพี่เบมขึ้นแล้วนะครับ
ขอเลือกไว้ก่อนลูกขอเลือก
พี่เบมไม้2นะ ลูก4หมวกเขียวนะครับ
ลูกที่2เลิศล่ากาญจนา ลูกที่3
พูนไม้1นะพูน
ลูกที่4มหิดลสารยา
พี่เบมเตรียมตัวนะ
นิ่งๆใส่ให้หมด
อันนี้รุ่น10 11นะครับพี่เบม10แต่ไม่รู้ว่าเจอกับ11หรือเปล่า
เร็ว
ไปแล้วพูน
อีกเร็ว เร็ว
พูนแล้วพูน
ทิ้งเยอะทิ้งเยอะ ทิ้งเยอะ
พูนแล้ว เบมมา เบมแล้วเบม
จ้วงอีกจ้วงอีกเร็ว
เบมแล้วอีก
เร็ว
เบมแล้ว
เร็วจ้วงอีกจ้วงอีกเร็วเยี่ยม
ที่6ลูกที่2
34.22โอเคได้ที่3
ว่ายน้ำ
ได้ที่3ไม่เป็นไรครับเต็มที่แล้วเต็มที่แล้วสนุกสนุก <laughs> เก่งมากเก่งมากที่3พี่เบมขึ้นแล้วนะครับหมวกเขียวลู่1นะพี่เบมไม้2นะครับกบ25 เมตร
ว่ายน้ำแม่กลอง
คูณไม้1เหมือนเดิมนะ
ทวีวัฒนา
ขึ้นแล้วใช่ไหม นิ่งนิ่งนิ่ง
Check your mark.
เร็ว
ไปแล้วพูนแล้ว
เร็วอีกเร็วอีก เร็วอีก ดึงไว้
พูนแล้วพูน
ดึงหนักดึงหนัก
พูนแล้ว เบมเตรียมตัว
โดดโดด
มาเลย
นี่เร็ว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 
เบมแล้วเบม เบมแล้ว เบมแล้วอีกแล้วอีก เบมแล้วอีก
ทีที่7ลู่ที่2ชนนาที
โอ้เข้าที่สี่นะไล่ไม่ทัน
ลู่ที่ 3 ทวีวัฒนา
45.16 ดีแล้วดีแล้วแม่ไรไล่ไม่ทันแม่ไรนิดเดียวเฮ้ไปเหลือรายการสุดท้ายนะผีเสื้อไปพักก่อน
มหิดลศาลายา
พี่เบมมาลงรายการสุดท้ายของวันนี้นะครับ
ลู่ที่ 3 ฉัตรชัยวิเทศศึกษา
ผัดผีเสื้อ 25 เมตรนะหมวกเขียวลู่ 5นะครับ
ลู่ที่ 4 ทวีวัฒนาลู่ที่5เลื่อนล่ากาญจนา
โคนไม้หนึ่งนะ เบมไม้สองนะครับ
ในน้ำก่อนลูกไว้ก่อนนะลูกในน้ำก่อนลูกไว้ก่อนนะเพื่อนสตาร์ทก่อน Take your mark.
ไปแล้วพูน พูนแล้วพูน พูนแล้วเบมเต็มตัว มา เบมแล้ว เบมแล้ว
ลู่ที่1เพชรเกษม3ลู่ที่2ว่ายน้ำแม่กลองลู่ที่3 ทวีวัฒนา
โอ้พี่เบมเข้าที่สี่อะไรไม่ทัน
ชนนาที ลู่ที่5ว่ายน้ำนภัทลุง
37เฮ้ย38 46เข้าที่ พี่เบมถ่ายกับพูนนะครับ เพื่อนกันเพื่อนกันแต่พูนลงรุ่น11นะเบมลงรุ่น10ฮะนี่วันนี้พี่เบมแข่งว่ายน้ำจบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับทั้งหมดพี่เบมลงไว้8รายการเลย นะแต่รายการเดี่ยวของพี่เบมได้กี่เหรียญทองนะ
สี่เหรียญ
ได้ 4เหรียญทอง4เหรียญทองกับอีก1เหรียญทองแดงมาจาก ฟรีสไตล์25 เมตร เป็นเพราะว่า heat ที่พี่เบมอยู่อ่ะมีแต่แบบหัวกะทิเฮ้ยแต่เราก็เกือบจะหัวกะทิบ้างแล้วเวลาเราพัฒนาขึ้นมาแล้วครับ นี่นะถ้วยน่ารักมากเป็นปลาโลมานะ นี่พี่เบมได้รางวัลชนะเลิศอันดับที่3รุ่นอายุ10ปีชายนะครับวันนี้มีแข่งรุ่นอายุ10ปีมีทั้งหมด23 23คนพี่เบมได้ที่3ถือว่าพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะ คราวหน้าเราอยากได้ที่1อ่ะจะได้หรือเปล่าอะครับ <laughs> ยิ้มแบบเฮ่ๆ <laughs> แต่นี่รายการผัดก็มาจาก รายการผัดทองแดงอ่ะได้มาเหรียญหนึ่ง
ฟรีสไตล์
ฟรีสไตล์เพราะว่ามี3ทีม ไม่ใช่หรอกเพราะว่าเราลงผลัดอ่ะมันมีแต่รุ่นเด็กโต
ใช่
11อ่ะเขามาลงกันเขาก็เนาะตัวใหญ่ไม่อะไรเราก็ทำเต็มที่ของเราก็ได้แล้วครับโอเคเดี๋ยววันนี้ โอ้ป๊าป๊าลืมบอกนะเนี่ยเป็นการแข่งว่ายน้ำของพี่เบมครั้งที่ 12 นะครับต้นคลิปป๊าป๊าไม่ได้พูดโอเคเดี๋ยววันนี้พวกเราก็ขอตัวลากลับบ้านกันก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ
ยังไงคลิปนี้ขอฝากน้องๆเพื่อนๆ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง BM and Porsche ด้วยนะครับลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย